สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับ เรื่องที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือ เรื่องการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาและหาคำตอบตอนที่สองนะครับ เรามาทบทวนการวิเคราะห์โจทย์ก่อนนะครับ นิดมียางรัด สามสิบเจ็ด เส้น หน่อยมียางรัด สี่สิบสาม เส้น นิดมียางรัดน้อยกว่าหน่อยกี่เส้น โจทย์ถามอะไรครับ นักเรียนมาดูกัน โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามว่านิดมียางรัดน้อยกว่าหน่อยกี่เส้น อยากทราบว่านิดมียางรัดน้อยกว่าหน่อยกี่เส้น หลังจากนั้นเรามาดูสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ครับ โจทย์กำหนดให้มาคือ นิดมียางรัด สามสิบเจ็ด เส้น และหน่อยมียางรัด สี่สิบสาม เส้น ทีนี้เราจะหาจำนวนยางรัดที่นิดมีน้อยกว่าหน่อยได้อย่างไรนะครับ เราก็นำจำนวนยางรัดของหน่อยเนี่ยมาลบด้วยจำนวนยางรัดของนิดครับ เราก็จะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า สี่สิบสาม ลบ สามสิบเจ็ด เท่ากับคำตอบ มาดูอีกข้อครับ พี่มีรายได้ปีละ แปดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท น้องมีรายได้น้อยกว่าพี่ปีละ หกหมื่นแปดพัน บาท น้องมีรายได้ปีละกี่บาท สิ่งที่โจทย์อยากทราบนะครับ ก็คือน้องมีรายได้ปีละกี่บาท โจทย์บอกอะไรมาบ้าง โจทย์บอกว่าพี่มีรายได้ปีละ แปดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท น้องมีรายได้น้อยกว่าพี่ปีละ หกหมื่นแปดพัน บาท เมื่อเรามาเขียนความสัมพันธ์ครับในแท่งแผนภูมิครับ จะพบว่าแท่งแผนภูมิของพี่ชายเนี่ยจะมีขนาดที่ยาวกว่า ส่วนของน้องเนี่ยจะสั้นกว่าครับ อ่ะ เราทราบรายได้จริงๆของพี่ครับคือ แปดแสนสี่หมื่น บาท แต่ของน้องเราไม่รู้ครับ เขาเพียงแต่บอกว่ามีน้อยกว่าพี่ชายอยู่ หกหมื่นแปดพัน บาท นี่คือส่วนนะครับ ส่วนที่ตั้งแต่รอยปะตรงนี้ครับ คือ หกหมื่นแปดพัน บาท คือส่วนที่มากกว่าของน้อง ถ้าเราหัก หกหมื่นแปดพัน บาทของพี่ชายออกไปนะครับ จำนวนของพี่ชายก็จะเท่าของน้องพอดี ฉะนั้น เราจะมาเขียนได้ว่า วิธีหาคำตอบได้ว่านำรายได้ของพี่ลบด้วยรายได้ของน้องที่น้อยกว่าพี่ ก็จะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า แปดแสนสี่หมื่นห้าพัน ลบ หกหมื่นแปดพัน เราก็จะดำเนินการหาตามประโยคสัญลักษณ์ที่เราเขียนเอาไว้ครับ หลักหน่วยศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์นะครับศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์ ตัวตั้งเป็นห้าตัวลบเป็นแปดลบไม่ได้ก็ต้องขอยืม หลักต่อไปมันหนึ่งครับก็จะเป็นสิบห้า สิบห้าลบด้วยแปดก็จะได้เจ็ดครับ มีอยู่สามครับแต่ต้องขอยืมครับเพราะว่ามันไม่พอข้างล่างเป็นเลขหก ก็ต้องยืมหลักต่อไปมาหนึ่งนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสิบสามลบหกก็ได้เจ็ดนะครับตรงนี้เหลือเจ็ดไม่มีตัวอะไรมาลบก็ดึงเจ็ดลงมาได้เลยก็จะเป็นคำตอบคือ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ครับ เราจะตรวจสอบว่า เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เป็นคำตอบที่ถูกต้องได้อย่างไร เมื่อสักครู่ครับประโยคสัญลักษณ์เป็นเรื่องการลบฉะนั้น เราต้องเอาคำตอบตั้งนะครับ คำตอบ ในประโยคสัญลักษณ์มาตั้งแล้วบวกด้วยตัวลบก็คือ หกหมื่นแปดพัน บาท จะได้เท่ากับ แปดแสนสี่หมื่นแปด แปดแสนสี่หมื่นห้าพัน ซึ่งเป็นคำตอบที่เท่ากับตัวตั้งในประโยคสัญลักษณ์ฉะนั้น เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ ปีนี้บริษัทมีรายได้ สามสิบหก สามสิบห้าล้านหกแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท รายได้น้อยกว่าปีที่แล้ว สองล้าน สี่แสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ปีที่แล้วบริษัทมีรายได้เท่าใด โจทย์ถามอะไรครับ โจทย์ถามว่าปีที่แล้วบริษัทมีรายได้เท่าใด โจทย์บอกอะไรครับ ปีนี้บริษัทมีรายได้ สามสิบห้าล้านหกแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท รายได้น้อยกว่าปีที่แล้ว สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท เราจะคิดหาคำตอบได้อย่างไรครับ เราก็มาดูครับ ของปีนี้ จะมีรายได้ สามสิบห้าล้านหกแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทครับ แล้วเขาต้องบอกอีกว่า รายได้น้อยกว่าปีที่แล้วหมายความว่าปีนี้รายได้น้อยกว่าปีที่แล้วฉะนั้นแท่งของ แท่งแผนภูมิของรายได้ปีที่แล้วจะต้องยาวกว่าครับ ยาวกว่าปุ๊บอ่ายาวกว่านะครับส่วนที่เลยตรงนี้ครับเราจะตีเส้นไว้อ่าส่วนที่เลยตรงเนี้ย ก็จะเป็นส่วนที่บอกว่า รายได้ของปีนี้เนี่ยน้อยกว่าปีที่แล้วอยู่เท่าไหร่ครับก็คือ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ฉะนั้น เราก็จะหาคำตอบได้อย่างไรครับอ่าถ้าเราเอาจำนวนตรงเนี้ยแท่งตัวเนี้ยครับที่เรารู้เนี่ย สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน สองแสน สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยไปรวมกับรายได้ของปีที่แล้วนะครับ เราก็จะได้ขนาดแท่งเท่ากับของปีที่แล้วเลย ฉะนั้นเราจะเขียนได้ว่า นำรายได้ของปีนี้รวมกับรายได้ที่น้อยกว่าปีที่แล้ว เราเขียนประโยคสัญลักษณ์จากข้อความดังกล่าวได้ว่า สามสิบห้าล้านหกแสนห้าหมื่นแปดพัน บวกกับ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน ครับ คำตอบที่ได้นะครับ ปีที่แล้วบริษัทมีรายได้ สามสิบแปดล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท เราจะตรวจสอบว่า สามสิบแปดล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท เป็นคำตอบที่ถูกต้องได้อย่างไร จากเดิมครับประโยคสัญลักษณ์เนี่ยเป็นการบวก ฉะนั้นเราจะต้องเอา คำตอบมาลบด้วย ตัวบวกก็คือ สามสิบแปดล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน ลบกับ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน จะได้นะครับคำตอบคือ สามสิบห้าล้านหกแสนห้าหมื่นแปดพัน ซึ่งเท่ากับ เป็นจำนวนที่เท่ากับตัวตั้งในประโยคสัญลักษณ์ครับ ฉะนั้นคำตอบในข้อนี้จะเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ นักเรียนลองวิเคราะห์โจทย์ครับ เรามาลองวิเคราะห์โจทย์ครับ ให้นักเรียนวิเคราะห์โจทย์ปัญหาและหาคำตอบ ลุงแดงขายสินค้าเกษตรได้ ห้าแสนหกหมื่นสามพัน บาท ลุงแดงขายสินค้าเกษตรได้น้อยกว่าลุงขาว สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท ลุงขาวขายสินค้าเกษตร ได้เงินกี่บาท นักเรียนครับ ครูจะมีให้นักเรียนหาทั้งหมด หก ข้อนะครับ นักเรียนก็ลองพอสแล้วก็ ลองอ่านโจทย์นะครับ พอสแล้วลองอ่านโจทย์ นักเรียนลองพอสแล้วก็ลองอ่านโจทย์กันนะครับ ว่าโจทย์ถามอะไร โจทย์บอกอะไร เราจะคิดหาคำตอบได้อย่างไรครับ และเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร แล้วก็ลุงขาย ลุงขาวขายสินค้าเกษตรได้เงินกี่บาท และจะตรวจสอบคำตอบที่ได้มาว่าถูกต้องอย่างไร อลองพอสครับ แล้วก็ เมื่อได้คำตอบแล้วก็ลองกดเข้ามาดูวิดีโอต่อนะครับ เฉลย อ่ะโอเคครับ คิดว่าทุกคนก็เสร็จพร้อมกันแล้วเนาะ โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามลุงขาวขายสินค้าการเกษตรเนี่ยได้เงินกี่บาท โจทย์บอกอะไร โจทย์บอกมาว่าลุงแดงเนี่ยขายสินค้า เกษตรได้เงิน ห้าแสนหกหมื่นสามพัน บาท ลุงแดงขายสินค้าเกษตรได้น้อยกว่าลุงขาว สองแสน สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท อ่ะเราก็จะมาเขียนกราฟนะครับเราก็จะเขียนกราฟลุงแดงขึ้นมา จะเท่ากับจำนวนเงิน ห้าแสนหกหมื่นสามพัน บาทนะครับ แต่ของ ลุงขาวของลุงขาวเราไม่ทราบจำนวนเงินที่แท้จริงครับแต่เรารู้ว่าลุงแดงเนี่ยจะขาย สินค้าเกษตรได้เงินน้อยกว่าลุงขาวครับฉะนั้นเราจะวาดแท่งกราฟแท่งผลภูมิแท่งของลุงขาวเนี่ยให้ยาวกว่าของลุงแดง หลังจากนั้นครับเราตีเส้นตรงหัวตรงนี้ครับอ่ะ เราจะ เรารู้อ่ะแล้วโจทย์ก็บอกมาว่าส่วนตรงนี้นะครับตั้งแต่รอยปะตรงเนี้ย คือรายได้ของลุงขาวที่มีมากกว่าลุงแดงอยู่เท่าไหร่ครับ ก็คือ สองแสน หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท ถ้าเราเอาจำนวนตรงนี้ครับเงินรายบาท แท่งตรงนี้ไปรวมกับแท่งตรงนี้ครับ เราจะพบว่า ขนาดแท่งของลุงแดงจะมีขนาดเท่าลุงขาว อืมและโจทย์ก็อยากรู้ราคาเอ้ยอยากรู้รายได้ หรือเงินของลุงขาวครับฉะนั้น เราเอาไปเขียนวิธีหาคำตอบก็คือ นำจำนวนเงินของลุงแดงคือตรงนี้ครับ บวกด้วยจำนวนเงินที่น้อยกว่าลุงขาวจำนวนเงินที่น้อยกว่าลุงขาวเท่าไหร่ครับ สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย ครับ จะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า ห้าแสนหกหมื่นสามพัน บวกกับ สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย เราก็ดำเนินการหาครับ คำตอบที่ได้นะครับก็จะเท่ากับ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ลุงขาวเนี่ยขายสินค้าเกษตรได้เงิน เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาทครับ เราจะหาเราจะตรวจสอบว่า เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย เป็นคำตอบที่ถูกต้องได้อย่างไร ประโยคสัญลักษณ์ครับตอนแรกเป็นเรื่องการบวกใช่ไหมครับถ้างั้นเราก็คำตอบมาแล้วก็ลบด้วยตัวบวก คำตอบที่เราได้ก็ให้เท่ากับ ห้าแสนหกหมื่นสามพัน ซึ่งเท่ากับ ตัวตั้งของเราฉะนั้น เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ สรุปบทเรียนนะครับการแก้โจทย์ปัญหาเนี่ยทำได้โดย หนึ่ง อ่านทำความเข้าใจกับโจทย์ปัญหา สอง วางแผนแก้ปัญหา สาม หาคำตอบ สี่ ตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบจากโจทย์ปัญหานั้น ต่อไปครับเป็นแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสองหนึ่ง ครับ ให้นักเรียนลองทำนะครับ วิเคราะห์โจทย์ และหาคำตอบ เดี๋ยวครูจะให้เวลาทำนะครับ นักเรียนลองโพสต์วิดีโอครับแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันอีกทีครับในเมื่อนักเรียนทำทั้งหมด สามข้อเสร็จแล้วนะครับ ครูจะมาเฉลยแนวทางคำตอบพร้อมกันครับ อ่ะ มาดูกันครับข้อที่หนึ่ง ในเดือนมกราคม ในเดือนมกราคมครับ ร้านขายต้นไม้ ขายดินได้ สามหมื่นหกร้อยห้าสิบ ถุง ในเดือนกุมภาพันธ์ขายได้น้อยกว่าเดือนมกรา หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด ถุง เดือนกุมภาพันธ์ขายดินได้กี่ถุง โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามว่า ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยครับ ขายดินได้กี่ถุง นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามครับ หนึ่ง ต่อไป ดูสิ่งที่ เรามาดูสิ่งที่โจทย์บอกครับว่ามีอะไรบ้าง สิ่งที่โจทย์บอกมาคือในเดือนมกราคม ร้านขายต้นไม้ขายดินได้ สามหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบ ถุง ในเดือนกุมภาพันธ์ ขายได้น้อยกว่าเดือนมกราคม หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด ถุง เราจะหาคำตอบได้อย่างไร คำตอบในข้อนี้นะครับ สามารถหาได้โดยการ นำจำนวนดินที่ร้านนะครับ ขายได้ในเดือนมกรานะครับ นำจำนวนดินที่ร้านขายได้ในเดือนมกรา มาลบ กับจำนวนดินที่ขายได้ ในเดือนกุมภานะครับ เออ ก็คือจำนวนดินของเดือนกุมภาที่ขายได้น้อยกว่าเดือนมกรานะครับ จากประโยค วิธีหาคำตอบครับที่เราหามาได้เนี่ยที่เราคิดได้นะครับ เราเขียนออกมาเราเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า สามหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบ ลบกับ หนึ่งพัน สองร้อย สามสิบเจ็ด ถุง จะได้คำตอบเท่ากับนักเรียนก็หาคำตอบมาครับ และนักเรียนก็จะได้คำตอบก็ลงมาใส่ตรงนี้ อย่าลืมใส่หน่วยด้วยนะครับ แล้วเราจะตรวจสอบคำตอบที่มาได้อย่างไร เราก็เอาผลลัพธ์ครับจากการลบเนี่ยตั้ง ประโยคสัญลักษณ์เป็นเรื่องการลบใช่ไหมครับ ฉะนั้นตัวคำตอบต้องเป็นเรื่องการบวก บวกด้วยตัวลบก็คือ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด เราก็จะได้คำตอบออกมา ถ้ามีจำนวนเท่ากับตัวตั้งในประโยคสัญลักษณ์ คำตอบข้อนี้ก็จะถูกต้องครับ เรามาดูข้อต่อไปเลยครับ กรุงเทพมหานครนะครับ มีพื้นที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตารางกิโลเมตร กรุงเทพมหานครมีพื้นที่น้อยกว่าจังหวัดนครราชสีมา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ตารางกิโลเมตร จังหวัดนครราชสีมามีพื้นที่กี่ตารางกิโลเมตร อ่ะ โจทย์ในข้อนี้ถ้าทุกคนจำได้นะครับ เป็นโจทย์ในเรื่องเมื่อวานเลยนะครับ ฉะนั้น แค่ เป็นโจทย์เหมือนในเรื่องเมื่อวานเลยครับ ฉะนั้น เราสามารถที่จะย้อนไปดูข้อสองในคลิปวิดีโอของ เมื่อวานได้เลยนะครับ อันนี้ครูจะขอข้ามไปนะครับ เราสามารถกลับไปดูได้นะครับ จะต่างกันแค่หน้าเป็นแค่ตัวเลขนะครับ โอเค เราข้ามไปข้อสามเลยเนาะ สมชายมีเงินหนึ่งแสนหนึ่งล้านบาท สมชายมีเงินน้อยกว่าสุชาติห้าแสนบาท สุชาติมีเงินกี่บาท โจทย์ถามอะไรครับ โจทย์ถามหานี่ครับจำนวนเงินของสุชาติ สุชาติมีเงินกี่บาทนั่นเอง โจทย์ บอกอะไรบ้าง โจทย์บอกว่าสมชายเนี่ยมีเงินหนึ่งล้านบาท แต่สมชายเนี่ยมีเงินน้อยกว่าสุชาติห้าแสนบาท เราจะหาคำตอบได้อย่างไรครับ ถึงจะหาคำตอบได้ว่าสุชาติเนี่ยมีเงินกี่บาท อ่ะ เราก็จะเอาจำนวนเงินสมจำเอ่อจำนวนเงินของสมชายเนี่ยครับ ลบด้วยจำนวนเงินที่สมชาย จำนวนเงินที่สมชายมีน้อยกว่าสุชาตินะครับ เอาจำนวนเงินของสมชายที่มีนะครับ บวกเอาไม่ใช่ลบครับ ขอโทษขออภัยครับ เอาจำนวนเงินของสมชายเนี่ย บวกกับจำนวนเงินที่สมชายเนี่ยมีน้อยกว่าสุชาติ อืม เอาจำนวนเงินของสมชาย บวกกับจำนวนเงินที่สมชายมีน้อยกว่าสุชาติ จะเขียนคำตอบได้ว่าอย่างไร ก็คือหนึ่งล้าน บวกกับ ห้าแสน เราจะได้คำตอบออกมาครับ นี่คือประโยคสัญลักษณ์ของเรา อ่า นี่เป็นวิธีหาคำตอบนะครับของเรา แต่ไม่ได้เขียนในวิธีหาคำตอบนะ ครูเขียนผิดช่องนะครับ เดี๋ยวครูลบออกก่อน ประโยคสัญลักษณ์เราต้องเขียนในนี้เนาะ เราจะได้คำตอบออกมาครับ ได้ว่าสุชาติมีเงินกี่บาท จะตรวจสอบคำตอบได้อย่างไร เราก็ต้องเอาคำตอบครับมาตั้ง แล้วจะทำอะไรต่อไปครับอ่ะประโยคสัญลักษณ์เป็นเรื่องการบวก ฉะนั้นเราต้องเอาเปลี่ยนเป็นการ ลบ เพื่อตรวจคำตอบให้คำตอบมา ถ้าเท่ากับตัวตั้งที่มีค่าหนึ่งล้านคำตอบข้อนี้ก็จะถูกต้องครับ โอเคครับครูหวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะช่วยให้พวกหนูเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะ แล้วก็อย่าลืมส่งการบ้านกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ